สวัสดีค่ะ มากินข้าวกันค่ะ ผัดไทยกุ้งสดค่ะ เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บแม่ อ่า แม่อิ่มแล้วเบิดแล้วค่ะ
<chuckles> อิ่มแล้วพู้น แป๊บเดียวโพล่าโพล่าบุบโลด
เบิ ดแล้ว
ฝรั่งหลายหลาย
แม่น มีแต่ฝรั่งแหละ อยู่ อั่น เอกมัยค่ะ
โพล่าโพล่าบุบแล้วคราวเดียวแม่
โอ้ จานคือตุ้ยหลุ่ยแท้
ผัดไทยกุ้งสด
จ้า
ตะเกียบก็คุลุยคุลุยหนีบบ่อยู่ซะดูซิมอันนี้จักคำเด้อ
อั่น อั่น บ่แม่นแหม จานคือตุ้ยหลุ่ยตุ้ยหลุ่ยเป็นตาตกแท้เออ
อื้อระวังมันคว่ำลงใส่เจ้าของ บ่มีขอบพร้อมเด้อ อือ ต้องหยับเข้าไป
ผัดไทยกุ้งสด เบิ่งดูสิเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ
นิ่งนิ่งนิ่ง
แซ่บอยู่ค่ะ
ของแม่ก็แซ่บแซ่บมีแรง <coughs> ซดรัวรัวไปแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวแซ่บอยู่จ้ะ
แซ่บ
กินบ่
บ่ บ่บ่อิ่มแล้ว เส้นคือกัน
มาสระผมอีกคือเก่าล่ะค่ะ บ่ได้มาซื้อของมาหยังดอกค่ะห้าง ผู้ใดสิมาซื้อของห้างได้ซุมื้อเนาะ มาสระผมค่ะ
<chuckles> มาย่าง
มาย่างเล่นตากแอร์
มาย่างกินข้าว มาหากินข้าว
กินข้าวกับฟูดคอร์ตซื่อซื่อค่ะ
แซ่บเดะล่ะน้องอ้อย ก๋วยเตี๋ยวปลา
ค่ะ ไปเบิ่งดู
ก๋วยเตี๋ยวปลาก็แซ่บ
อืม มีแต่ฝรั่งเนาะ
เตี๋ยวปลาเยาวราช
จักเยาวราชแซ่บบ่บุล่ะ ก็ว่า
แท้บ่แท้ก็ช่าง
อืม ป้ายว่าก๋วยเตี๋ยวปลาเยาวราช
แซ่บอยู่แซ่บของเขา
ฝรั่งตั่วแถวนี้ อั่น มันเอกมัย ฝรั่งอยู่หลาย
เด็กน้อยฝรั่งมีแต่เป็นตารัก
ซังก็ซังเนาะ
คือบ่เอาช้อนใหญ่คือเอาช้อนน้อย มันมีช้อนใหญ่นำเดะ
แต่
เออ ช้อนนี่เด้
อ้าว
นี่เด้ นี่เด้ แต่ว่าช้อนนี้มันช้อนซดก๋วยเตี๋ยว
ช้อนก๋วยเตี๋ยวจ้ะ
อืม ตวงลวงดีดี แต่นี่ช้อนน้อย ส่ำกินก๋วยเตี๋ยวนั่นว่า
เรากินก๋วยเตี๋ยวเมื่อวันก่อนน่ะ
อืม
ช้อนนี้ล่ะ
มันมีช้อนใหญ่อยู่ แสดงว่าแม่บ่ได้เบิ่งแม่จับ ได้ช้อนน้อยแม่ก็เอาเลย <coughs> ผู้ใดล่ะมาแต่งให้เขาซะมางามแท้ ฮะ
แต่ง คนออกแบบรับเหมาพู้นตั่ว
อืม
วิศวกร ก็คือผัดไทยตลาดนั่นล่ะเว้ย พูดถึงนั่นน่ะ แม่
<chuckles> แต่เขามาขายในนี่เนาะ
อืม แซ่บก็คือผัดไทยตลาดนั่นล่ะค่ะ ยายยังเฮ็ดงานอยู่ค่ะ
หาแล้วเบิ่งผู้ใดแอบถ่ายอยู่เด้อคุณแม่ <laughs>
แอบถ่ายกันบ่ได้ทักกันอยู่ไสผู้ใดล่ะ
คือบ่มาทัก
กุ้งสด ขอบคุณหลายหลายค่ะ ไปแล้วแม่ บ๊ายบาย